ครับวันนี้เจอกับบลูนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งคือจอมมารบลูนั่นเองวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเล่น Clash of Clans แบบเอาน้ำม่วงตีเอาน้ำม่วงด้วยกันนะครับผมน้ำม่วงแล้วก็เงิน โอเค เราจะมาดูกันนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆทุกคนได้ข่าวหรือยังข่าวที่มาเลเซียออกนะครับผม เพื่อนเพิ่งโทรบอกเมื่อเช้านี้ว่า Clash of Clans จะทำการปิดระบบนะครับ ปิดระบบถาวรเลยวันที่ 29 ที่จะถึงนี้ ไม่รู้ว่าจริงหรือว่าข่าวลือนะครับเห็นมีหนังสือพิมพ์ออกนะครับผมที่มาเลเซีย เราก็น่าจะผิดหวังนะครับถ้าเขาปิดจริงไม่รู้ว่าเป็นแค่ข่าวลือหรือว่าเขาจะปิดจริงนะครับผม นี่คือบ้าน7นะครับเราจะมาสอนการตีน้ำม่วงนะครับผมน้ำม่วงกับเงินนะครับผม เพื่อนทุกคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะ ตีน้ำม่วงมันอาจจะเสียเวลา ตีเงินหนีเสียเวลาแบบว่าตีแล้วหนีตีแล้วหนี มันจะเสียเวลาหรือเปล่าผมว่าไม่นะครับ ไม่เสียเลยก็ดูสิ่งที่ผมได้มานะครับผม นี่คือผมตีเอาเฉพาะน้ำม่วงอย่างเดียวน้ำม่วงเงินนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้ดู แต่จะอุ้มไว้ตอนนี้อยากจะไม่ให้ดูบ้านนะครับผม แต่จะบอก 100% เลยว่านี่คือผลของการตีน้ำม่วงเฉยๆครับตีไม่ถึงการเอาชนะนะครับ นี่คือบ้านที่ผมเล่นอยู่นะครับที่ผมติ๊กไว้นี่คือบ้าน7ที่เคยเปิดอยู่ตอนนี้นะครับผม ส่วนนี้อุบไว้ครับบ้าน9คือบ้านผมเองอันนี้คือบ้านผมเองเลยผมตีแบบวิธีการนี้มาตลอดครับผม แล้วส่วนอันนี้ก็เป็นเพื่อนที่มาเลเซียครับผมเขาให้มาเล่น คือเขาไม่ค่อยมีเวลาเล่นอะไรอย่างนี้ก็เขาไว้ใจเนาะเลยมาตีเป็นบ้าน9เหมือนกันครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูที่หลังแต่จะไม่ให้ดูตอนนี้เด็ดขาดนะครับผม โอเควิธีการตีนั้นก็คือ ผลิตตัวออกมาครับผม ใช่ทำไมผลิตนี้ก็ไม่ได้เลยเนาะ ผลิตใจแอนมาครับประมาณ20ตัวนะครับผม สุดอ้วนนี้เลยแล้วก็ผู้หญิง เฮ้ยเราก่อนผู้หญิงเราต้องทำนี้ก่อนดิทำระเบิดไว้เผื่อครับ6ตัว นะครับระเบิด6ตัว แล้วก็ที่เหลือผู้หญิงหมดล้วน แล้วเกิดเพื่อความชัวร์ก็เอาเจ้าตัวบินเล็กๆนี้ไปด้วย เจ้าตัวบินเล็กนี้ไป5ตัวนะครับ โอเคก็คือ เราจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ ใจแอนนะครับนี่ตัวใหญ่นะครับ20ตัวนะครับถ้าตีเป็นน้ำม่วงก็ 35,000 35,000 นะครับผม ส่วนผู้หญิงนี่ก็ 15,600ถ้าตีเป็นน้ำม่วงนะครับ เบ็ดเสร็จก็ผมตีรวมเลยก็ประมาณ 65,600 นะครับผมน้ำม่วง เพื่อนๆจะเห็นว่าน้ำม่วงผมเหลือน้อยเพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมเพิ่งนี่ครับมังกรอัพเวลไปเองนะครับผม อันนี้คือผมใช้เวลาเล่นแค่เดือนครึ่งนะครับผม คือวิธีการเล่นใช้แบบตีแบบแนวผมนะครับเดือนครึ่งก็จะได้แบบนี้นะครับผม จะดูวิธีการตีนะครับผม เพลงนี้ได้อารมณ์จริงๆเลย คือจะเสียเวลาตรงช่วงเวลานี้แหละครับช่วงเวลาหา แต่จะหาได้บ่อยครับช่วงตี 1ถึงตี 4นี่คือจะเยอะมาก แล้วจะบอกว่าวิธีการเล่นนี้ใช้สำหรับได้เฉพาะกับคนที่มีบ้าน7แล้วก็8เท่านั้นนะครับ ถ้าบ้านเวล9จะไม่เจอแบบนี้นะครับ แล้วต้องลดปริมาณถ้วยลงด้วยนะครับถ้วยเยอะเราก็จะไม่เจอนะครับครับเราจะมาเสียเวลากันตรงนี้แหละ ทนหน่อยนิดนึง พอเวลาเราเจอน้ำม่วงเยอะๆเราก็ดูครับดูพวกนี้ ว่ามันเต็มหรือเปล่าแล้วมันอยู่ข้างนอกหรือเปล่านะครับตอนนี้น้ำม่วงจะอยู่ข้างในแหมรู้จริงๆเลย จะเสียเวลานิดนึงแต่ก็คุ้มค่าในการหานะครับผม โอเคอย่างเช่นผมจะตีบ้านหลังนี้ให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ ครับผมเราก็ต้องดูว่าข้างในเขามีน้ำม่วงหรือเปล่า นะแล้วก็ดูว่าปริมาณน้ำม่วง เยอะหรือเปล่านะครับนี่ก็ตีได้ละ นี่ก็มี160,000ละ ของเรางบประมาณเราที่เราทำตัวไปก็ 65,600นะครับผมแหมแล้วติดเรื่องเลขไอ้เรื่องเลขนี่สับตลอดเลย โอเคเราจะมาตีวิธีการนะครับผม หนึ่ง เราลองเย็บยับไปดูก่อนนะเย็บยับไปดู ว่าเขาจะถึงหรือเปล่าโอเคไม่ถึงเราก็ปล่อยไป ปล่อยไปเรื่อยๆ แต่ผมกะว่าตรงนี้ยังไงก็ต้องถึง หรือว่าไม่ถึง อ้าวถึงครับถึง นี่คือการสาธิตให้ดูการเบื้องต้นนะครับผมแล้วก็ปล่อยใจแอนไปเลยครับ2ตัว ปล่อยไปเลยครับถ้าไม่โผล่ขึ้นมาอย่างนี้ปล่อยไปอีกปล่อยไปอีกครับพอครับอย่าใช้เยอะเปลืองครับ ตีไปเรื่อยๆครับ ฟังเพลงกันไป ฟังเพลงกันรู้สึกอยากโยกมากเลย นะครับเมื่อใจแอนมันหมดโอ้ยลืมดูตรงนี้เลย เพิ่มปริมาณนิดนึง หรือบางคน จะตีแบบโหดๆก็ไม่ว่ากันแต่ว่าไม่คุ้มนะครับบางคนจะตัวน้อยอย่างเช่นเราตีเสร็จหมดละเราได้มาหมดแล้วนะครับผมแล้วเสือเหลือฝั่งนี้นะตังแล้วแต่เราจะเอาหรือเปล่าก็นิดหน่อยอ่ะนิดหน่อย ปล่อยไปเลยปึ๊บพอให้เหลือไว้ หรือว่าบางคนขี้เกียจปล่อยตัวก็ปล่อยคิงไปนะครับ คิงของผมเพิ่งเวล4ตัวนี้ และส่วนเพื่อนจะสังเกตว่าทำไมผมถึงเอาเจ้าตัวนั้นมา5ตัวที่มันบินเผื่อแคนครับเผื่อแคนมีพวกตัวใหญ่ๆวิ่งออกมาเวล7อย่างเงี้ยเราจะใช้ปริมาณยิงแบบว่าเปลืองตัวครับแล้วก็ปล่อยตัวนี้ไป5ตัว ก็สบายชิวๆครับโอเคเราแล้วเราก็ชิ่งครับ นี่ครับเราอย่าไปห่วงถ้วยมันมากครับ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราต้องได้อยู่แล้วถ้าบ้านเราแข็งเมื่อไหร่ โอเคอย่างที่ผมบอกกันตั้งแต่ตอนแรกนะครับที่ผมอุบเอาไว้ โอเค จะเปิดให้ดูแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดบ้านของผมให้ดูก่อนเลยแล้วกันเนาะ นี่ครับ บ้านหลังนี้ตีมาแบบวิธีการอย่างนี้มาเรื่อยๆครับ แหม่กดผิดกดถูก ฟังเพลงจนเพลิน แทนแทนเน็ตเร็วครับ เน็ตเร็ว นี่ครับ ความพยายามที่ตีน้ำม่วงมานะครับผม ตีแบบน้ำม่วงกับตังแบบนี้มาตลอดนะครับ <coughs> ตัวนี้ผมใช้เวลาเล่นประมาณ3เดือนครับ 3 เดือนเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูของนะครับผม ไฟฟ้านี่ครับ เวล7แล้ว อันนี้ก็เต็มละ เหลือแค่อัพอย่างเดียวนะครับผม ไม่ค่อยมีเวลาอัพเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะไปเล่นบ้าน7ก่อนครับ ก็มาปล่อยคนงานทิ้งๆไว้นะครับ โอเค แล้วเหลืออีกหลังนึงอยู่ไหนเนาะหลังนี้ โอเค นี่ครับผม นี่คือผลของการตีนะครับ ตีแบบที่ผมตีนะครับ น้ำม่วงนะครับผม เราไปดูบ้านคนที่ อยู่มาเลเซียนะครับ เขาฝากตี เขาไม่ค่อยมีเวลาเล่น ไว้ใจครับ ไว้ใจ การไว้ใจคือการ อย่างว่าเราสมัยนี้เชื่อใจกันยาก บ้าน9เหมือนกันครับ ตอนแรกเป็นบ้าน8ผม สนองให้ความต้องการกลายเป็นบ้าน9เลยครับ แล้วอย่างหนึ่งผมจะบอกนะครับ จะเลื่อนระดับเวลนะครับ ถ้าคุณจะเลื่อนระดับเวลนี่ อย่ารีบร้อนขึ้นนะครับผม
I can wake up in the morning and I'm lost.
แหมกดผิดกดถูก เป็นเลยเนี่ย อย่ารีบร้อนขึ้นนะครับ ถ้าเกิดขึ้นสูงไปที่บ้านใหญ่ๆจะเจอเราจะตีเราแล้วเราจะหาตียากนะครับ ผมเห็นเยอะครับ บ้าน9อ้าวโดนตีซะงั้นอ่ะ ได้ไปกี่ดาว ดาวเดียวเนาะ พอใจละ นี่คือคนที่เขาฝากตีนะครับผม เขาให้ผมตีเล่นๆ ตีช่วยเขา อย่ารีบขึ้นนะครับ ถ้าจะขึ้นจะเป็นประมาณอย่างนี้แหละครับ บ้าน9แล้วก็แพงเป็น7อยู่เลย บางคนผมเห็นนี่บ้าน9ก็แพงนี่ยังเป็น5อยู่เลย เป็น5เป็น6อยู่เลยนะครับผม นี่ครับ ตอนแรกเป็นบ้าน8นะ เดือนเดียวครับ กลายเป็นอย่างนี้เลย แล้วเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ไม่รู้จักแบบว่าทำบ้านวิธีการแบบแข็งแรงและสวยงามนี่คือ add เฟซผมมาได้นะครับ ผมจะทิ้งเฟซไว้ ใต้ในเพจนี้แล้วกันนะครับผม เอาไว้ลิงก์กันนะครับผม ลิงก์กันถามได้ครับ เพื่อนๆด้วยกันนี่แหละครับ เราเล่นด้วยกัน มีอะไรก็ต้องช่วยกันเนาะ เข้าไปถามได้นะครับ วิธีการทำบ้านยังไงเวลเท่าไหร่ก็ได้ครับ ยกเว้นเวล10เวล9เวล10เวล11นะเพราะยังไม่ถึง ต้องใจเย็นๆนะครับผม โอเค เราก็จบด้วยการแค่นี้นะครับ รีวิวนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ add Facebook ไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้นะครับผม ลิงก์กันไป บ๊ายบาย จากจอมันบูนะครับ